วันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวสาวจีนมาสอบปากคำนะคะหลังจากพบว่าเป็นผู้จ้างขึ้นป้ายดังกล่าวเจ้าตัวเนี่ยสารภาพว่าเป็นเพียงผู้ประสานงานนะคะบอกว่ารับงานมาจากบริษัทในฮ่องกงได้ค่าจ้าง 17,000 บาทตำรวจก็เลยต้องเร่งหาตัวคนบงการที่แท้จริงค่ะ วันนี้พลตำรวจโททิติแสงสว่างนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ซึ่งเกี่ยวข้องเชิญตัวนางสาวนาซูชาวจีนจากคอนโดย่านห้วยขวางมาสอบปากคำหลังพบว่าเป็นผู้ว่าจ้างร้านทำป้ายให้มีการติดตั้งขึ้นป้ายโฆษณาชวนซื้อพาสปอร์ตย้ายประเทศตรงบริเวณแยกห้วยขวางที่เป็นข่าวเกลียวกราวเนี่ยนะคะนางสาวนาซูให้ข้อมูลกับชุดสืบสวนบอกว่ารับงานมาจากบริษัทแห่งหนึ่งที่ฮ่องกงโดยติดต่อรู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชันของจีนแล้วก็แอดไลน์ติดต่อกันโดยในส่วนของค่าดำเนินการซึ่งเป็นค่าจ้างเช่าติดป้ายรายเดือนจำนวน 150,000 บาทค่าทำป้าย 60,000 บาทซึ่งตนเนี่ยได้ค่าจ้างเป็นตัวประสานป้ายละ500 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 17,000 บาทส่วนบริษัทที่ว่าจ้างเนี่ยตนไม่ทราบชื่อ เธออ้างบอกว่ามีเพียงไลน์นะคะที่ใช้ในการติดต่อซึ่งเป็นไลน์ของคนที่มีรูปปรากฏบนป้ายเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่รับอนุญาตโดยหลังจากนี้ทางสืบนครบาลแล้วก็สืบตม.อยู่ระหว่างการขยายผลเร่งหาตัวคนบงการที่แท้จริงต่อไปค่ะ